แล้วแล้วไม่
บวมโซดาด้วยหรือเปล่า
เฮ้ยโซดาไม่ได้กิน
บวมโซดา
กินเหล้าเพียวเหรอ อะไรนะ
อ่อยฉันก็ไม่ได้กินเค็มนะ
ตำใส่ยำยำใส่นี่เหรอ
ไม่ตำใส่นี่ขนมจีน
อ๋อนี่ตำซั่ว
เyeah
ทีหลังบอกเพื่อนดีๆเราจะได้
ใส่มะกอก
มีมา
ไม่พอผงนัวใส่เยอะ
ขอมีดปาดได้ไหมขอมีดหน่อยแก
เจ้า เพราะพี่เขามาแล้วเร็ว
ๆใครอ่ะน้ำลายแตกว่ะอาม่าของอะไรอ่ะ
ๆฮะ
นุ่มอ่ะ นุ่มอ่ะ
ป๊าดสีใส่สามอันเลยตีปลา
ตลอดเลยถ้ามีมะกอก
น้ำลายกินแล้วเนี่ย
ว่าน้ำลาย วันนั้นหนูตำอยู่คลังโอ้โหไม่เหลือสักเส้นเลย
เอายั่วยั่ว
มันเขากินเลี้ยงกันหรอ
ยั่วก่อนนะ
ใส่ขนมจีนแล้วยั่ว
ไอ้กล่อง
โคกเล็กจริง ไม่ต้องโคเลนานเดี๋ยวมันจะเละ
มันเละ มันเละ
เออ ถ้าโคกมันเล็กอ่ะ